รู้ก่อนซื้อ iPhone เรื่องประกันนะครับ หลักๆตอนนี้เลยนะครับที่ใครหลายคนอาจจะกำลังเล็งว่าจะซื้อ iPhone นะครับแล้วก็ลังเลอยู่ว่าควรจะไปซื้อที่ไหนนะครับแล้วก็การรับประกันเป็นยังไงนะ อย่างแรกต้องแบ่งหลักๆเลยตอนนี้ที่แบบชัวร์ๆเห็นได้ชัดเลยก็คือการซื้อ iPhone ของ Apple Store เองนะครับซึ่งจะมีอยู่แค่ สอง ที่เท่านั้นเลยนะครับก็คือไอคอนสยามกับตัวของ Central World และก็ในฝั่งของตัวแทนจำหน่ายเลยนอกจาก Apple Store สอง ที่ที่อาร์มบอกไปนะที่เหลือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายหมดเลยนะครับการรับประกัน สอง อย่างตรงนี้ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับซึ่งประกันเครื่องหลักๆเลยก็คือถ้าเราซื้อมาทั้งสองที่นี้ประกันที่มีเหมือนกันเลยก็คือประกัน Apple Care ก็คือประกัน หนึ่ง ปีนะครับที่รองรับเรื่องฮาร์ดแวร์จากการผลิตนะครับอย่างเช่นใช้ไปอ่ะอยู่ๆก็มีแบบจอเขียวขึ้นมาเอง หรือว่าพอร์ตการชาร์จชาร์จไม่ติดชาร์จไม่ได้ อันนี้ก็คืออยู่ภายใต้การรับประกันของ หนึ่ง ปี Apple นะครับแล้วก็ต้องไม่เกี่ยวกับการตกกระแทกหรืออุบัติเหตุอะไรต่างๆเนาะแต่ในฝั่งของ Apple Store จะมีเล็กน้อยนะครับเราสามารถเปลี่ยนเครื่องนะครับหรือว่าคืนเงินได้เต็มจำนวนนะครับในระยะเวลา สิบสี่ วัน แต่ก็ต้องเก็บตัวของใบเสร็จไปด้วยนะครับเราก็สามารถเดินไปได้เลยโอเคพี่อยากจะเปลี่ยนสีอาจจะอยากเปลี่ยนเครื่องไม่พอใจในการใช้งานของรุ่นนี้นะครับโอเคอยากจะเอาคืนเงินอย่างเงี้ยสามารถคืนเงินได้แต่สภาพเครื่องต้องสมบูรณ์นะครับอุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับไม่ได้ผ่านการตกกระแทกเนาะถึงสามารถเคลมได้นะครับอันนี้เฉพาะ Apple Store สอง ที่เท่านั้นเลย ส่วนในฝั่งของตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับที่เราไปซื้อมาไม่ว่าจะเป็นศูนย์ไหนก็ตามนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนเครื่องนี้อาจจะไม่มีนะครับก็อาจจะต้องส่งซ่อมเดียวเลยส่งซ่อมกับศูนย์ iCare นะครับหรือว่าศูนย์ support ของ Apple เองเท่านั้นสำหรับประกัน หนึ่ง ปี ซึ่งเราสามารถตีบวกได้เลยนะครับในการซื้อประกัน Apple Care Plus เพิ่มเติมเป็น สอง ปีไปนะครับก็จะครอบคลุมเรื่องการตกกระแทกตกน้ำเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับภายในระยะเวลา สอง ปีไม่ได้มีจำกัดต่อครั้งเนาะแต่อาจจะมีค่าอะไรเล็กน้อยในการเคลมเรื่องจออาจจะมีเสียสักนิดหน่อย หนึ่งพัน นะครับแต่ก็ไม่ได้มีเสียแบบต้องเสียเป็นหมื่น สรุปเลยทุกคนการรับประกันนะครับทั้ง สอง ที่ตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นประกันของ Apple Store เองนะครับแล้วก็ประกันของตัวแทนจำหน่ายทั่วไปก็จะเหมือนกันในแง่ของการที่เราสามารถเข้าศูนย์ iCare เคลมได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่ของ Apple Store เองก็จะมีหลักๆในการเปลี่ยนเครื่องเนาะภายใน สิบสี่ วันแล้วต้องเก็บตัวของใบเสร็จการสั่งซื้อไว้ด้วยสภาพเครื่องต้องไม่มีอะไรเสียหายนะครับแล้วก็อุปกรณ์ครบและถามว่าถ้าสมมติเราซื้อจากที่อื่นไปสามารถเข้าไปเคลมที่ Apple Store ได้ไหมก็สามารถเคลมได้นะครับแต่ในกรณีนี้ก็จะเป็นการเคลมเหมือนเข้า iCare ปกติทั่วไปนะครับซึ่ง Apple Store เองนะครับก็ต้องเป็นการจ่ายราคาเต็มนะครับส่วนใครมีเครื่องเก่าไป trade ไป turn อันนี้ก็แล้วแต่เนาะส่วนถ้าใครอยากจะซื้อราคาพิเศษเลยก็มารอเจอกันในไลฟ์สดอาตี๋รีวิวแล้วกันนะครับซื้อไปแล้วก็สามารถเข้าศูนย์ iCare ได้ปกตินะครับเพราะเป็นประกันศูนย์ Apple เครื่องศูนย์ไทยนี่แหละอ่ะเป็นไงใครที่เคยใช้ iPhone อยู่นะครับหรือว่าใช้อยู่เลยไปเคลมประกันมาเป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้ในคลิปนี้แล้วกันเนาะไม่รู้เหมือนกันว่าบางคนเคลมแล้วโอเคกับศูนย์หรือบางคนไปเคลมศูนย์นั้นศูนย์นี้มีปัญหาอะไรก็สามารถมาระบายใต้คลิปนี้ได้นะครับทั้งเรื่องดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์ให้เพื่อนแล้วกันโอเคไหมจ๊ะ